ก็มาอยู่สลับเกมแนวขับรถแข่งรถกันบ้างนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเกมแนวแข่งรถเนี่ยก็มีออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมแข่งรถขับรถเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจอีกแนวหนึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถแล้วก็แข่งรถอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยคลิปนี้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง 20 เกมเลยนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวคลิปนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกก็ถือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know you'll always be my boy.
เกมนี้มีชื่อว่า Rally One Multiplayer Racing นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปดวลแข่งรถกับผู้เล่น1 vs 1ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีรถมากมายให้เราเลือกมากถึง 26 กว่าคันเลย แล้วก็ด่านภายในเกมมีมากถึง 10 ด่านให้เราไปแข่งกัน แล้วก็ในแต่ละด่านก็จะมี สภาพอากาศแตกต่างกันไปด้วยนะครับ บางด่านก็จะเป็นแดดจัด บางด่านก็จะเป็นฝนตกหิมะตก พายุก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอกันนะครับ แล้วก็โหมดภายในเกมก็จะมีทั้งโหมด VS Racing Drift Trial Drift Try Time Try นะครับ ก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากส่วนการอัปเกรดตัวถังรถก็มีให้เราอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยิ่งอัปเกรดก็ยิ่งจะแข็งแกร่งขึ้นหรือว่ามีความเร็วเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมรถอยู่แล้ว ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ มีชื่อว่า Furious ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถที่จะมีภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งแบบเล่นคนเดียวหรือว่าเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีรถต่างๆ ให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการอัปเกรดในสิ่งต่างๆ ค่อนข้างได้เยอะแม้กระทั่งล้อตัวของตัวถังกระโปรงรถสีรถก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นกันได้นะชื่อว่า Tofas Sahin Drift Car Driving นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การขับรถกันอีกแล้วนะครับที่เราเนี่ยจะขับอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งประเด็นในเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้หลายแบบเลยจะเล่นเป็นแบบ simulator แบบขี่รถเล่นชมวิว หรือว่าเราจะเล่นเป็นโหมด arcade โหมด drift โชว์ drift เอาคะแนนก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เกมนี้มีการแต่งรถนะครับเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามอยู่เหมือนกันก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถอยู่แล้วเนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถขี่รถอยู่แล้วนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวขับรถขี่รถเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Pako Highway นะสำหรับเกม Pako Highway เป็นเกมที่ ขับรถเล่นชิวๆเล่นเพลินๆนะครับก็คืออะไรก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เราเนี่ยขี่รถจนกว่าเราจะชนพวกรถต่างๆนะครับก็คือถ้าชนก็เริ่มใหม่ เนาะก็เกมนี้นะครับจะมีการเล่นแปลกๆก็คือเราเนี่ยต้องพยายามเฉี่ยวคันอื่นให้ได้นะครับเมื่อเฉี่ยวคันอื่นให้ได้ก็จะมี พลังหรือว่ามี booster ให้เรากดด้วยนะครับยิ่งเฉี่ยวเยอะก็จะมี booster วิ่งความเร็วได้เยอะแล้วก็มีการซื้อรถต่างๆด้วยแต่ละคันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับความเร็วนั่นแหละมีการตกแต่งตัวรถด้วยเนาะก็ภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว polygon เนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้ใน Play Store นั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถแข่งรถเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า OWRC นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถ Open World ซึ่งเราเนี่ยสามารถขับขี่แข่งรถได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตามสบายหรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามภารกิจก็ได้ภารกิจก็อยู่ขึ้นอยู่กับตามทางที่เราไปเจอมันจะมีจุด mark อยู่นะครับมันจะมีจุด mark อยู่ว่าจะเป็นภารกิจอะไรนะครับแล้วก็ตัวถังรถตัวรถนะครับก็สามารถซื้อได้หรือว่าสามารถแต่งได้เช่นเดียวกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมขับรถแล้วก็มองหาเกมแนวขับรถมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า NOS นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถ Open World ทั่วไปนะครับที่เราเนี่ยสามารถขับได้อย่างอิสระหรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตาม quest ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ท่านจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 ตามสไตล์เกมรถนั่นแหละนะครับแล้วก็ส่วนการแต่งรถนะครับก็ยังคงมีเช่นเดิมนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกรถไปเล่นกันได้นะครับเนาะเกมที่ต้องบอกว่ามาแรงในช่วงนี้อย่างมากเลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Car X Street นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถที่เป็นแบบ Open World นะครับเราเนี่ยสามารถวิ่งขี่รถเล่นไปไหนก็ได้จะเป็นการเล่นแบบวิ่งไปชมวิวหรือว่าจะเป็นการเล่นแบบไปแข่งกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันแล้วก็เกมเนี่ยก็จะมีระบบยิบย่อยที่นอกเหนือจากการแข่งรถทั้งระบบการเติมน้ำมันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีกราฟิกที่สวยงามมากๆเลยนะครับระบบการแต่งรถก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมก็ยังมีระบบที่เป็นสภาพอากาศกลางวันกลางคืนที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือสำหรับใครที่มองหาเกมแบบว่าค่อนข้างที่ปล่อยอิสระแล้วก็เราเนี่ยสามารถเล่นได้เองตามที่เราต้องการอยู่นะครับเกมนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ เลยนะครับ คนที่ชอบเล่นเกมมันๆแล้วก็เป็นแนวขับรถด้วยเนี่ย ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Road Redemption Mobile เกมเนี่ยเป็นเกมแนวขับรถมอเตอร์ไซค์ผาดโผนยิงกันต่อสู้กันได้ด้วยนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถนำอาวุธต่างๆ มาตีตัวของ NPC ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวเกมนะครับจะเล่นเป็นแบบขับรถไปเรื่อยๆ ตามทางแล้วจนกว่าจะไปถึงเส้นชัยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับมีการอัปเกรดรถนะครับมีการอัปเกรดอาวุธของเรา แล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นครับลองเล่นเฉยๆเนี่ยก็สามารถไปลองได้หรือว่าสำหรับใครที่ลองเล่นแล้วอยากซื้อก็สามารถซื้อต่อกันได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินอยู่เหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่ได้สวยอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่เก่ามากๆนะครับก็คือมันเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC ที่ตั้งแต่ยุคสมัยนานมากๆแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้นะเป็นเกมภาคต่อกันอีกแล้วนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า Parking Master Multiplayer 2 นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถที่จะอยู่ในโลกออนไลน์นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย แล้วก็ภารกิจต่างๆ เราเนี่ยสามารถ ไปเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอายังไงจะเล่นอะไรยังไงก็ไปดูกันได้ไปเล่นกันได้ แล้วก็ของแต่งรถต่างๆ ก็มีค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกัน ตัวเกมจะเป็น Open World นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราเลือกเล่นมากถึง 150 กว่าภารกิจแล้วก็มี 200 กว่าคันให้เราได้ขี่กันนะครับสำหรับรถเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยสามารถเดินเล่นได้ด้วยนะ ก็คือนอกเหนือจากการขับรถขี่รถเนี่ยเราสามารถออกมาเดินเล่นได้ด้วยภาพบรรยากาศในเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะ เป็นเกมที่เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวขับรถที่เป็นชนกันได้เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Wake Fat Mobile นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ขับรถบู๊ล้างผลาญเลยนะครับ ซึ่งเกมขับรถนะครับตัวนี้นะครับจะ port ลงมาจาก PC เนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเล่นได้ทั้งเป็นโหมดธรรมดานะครับแล้วก็เล่นได้เป็นแบบเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีการซื้อ DLC เพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะซื้อหรือเปล่า ส่วนภาพกราฟิกเนี่ยก็ทำออกมาค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะเกมที่ทุกคนหลายคนน่าจะรอคอยเกมนี้อยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า X Car Street นะครับ Driving นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถสุดมันแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำมาได้ให้สวยงามมากๆ ส่วนรถภายในเกมนี้ครับก็มีมากมายให้เราไปเลือกเล่นกันเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นอะไรยังไงจะเล่นรถไหนนะครับแล้วก็แต่ละคันนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยนะ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับส่วนเกมเนี่ยถ้าเราไม่ได้แข่งอะไรนะครับเราก็เล่นเป็นแบบ Open World ได้นะก็คือขี่รถเล่นได้เหมือนกันนะภาพค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะมือถือสเปคต่ำบอกเลยว่า อาจจะหน่วงอาจจะแหลกได้นะครับเพราะค่อนข้างที่สวยจริงอะไรจริงนะครับสามารถไปโหลดได้ใน Play Store ได้แล้วนะหรือว่าเป็นเกมที่อยู่ในธีมตัวของ Car X นะครับเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Static Shift Racing นะครับเนาะก็ในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีกระแสรถแข่ง Open World น่าเล่นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นรถแข่ง Open World อีกเหมือนกัน ซึ่งตัวเกมนะครับจะอยู่ในธีมรถแข่ง Open World ที่ยุค 90 ยุค 80 หน่อยๆนะครับสำหรับใครที่เคยดูตัวของการ์ตูน Initial D เกมนี้ก็คือคล้ายๆกันเลยนะครับมันจะอยู่ในธีมนั้นเลยนะครับค่อนข้างจะเป็นแนวทรงนั้นเก่าๆแล้วก็มีความเท่สไตล์ของมันอยู่แล้ว ซึ่งตัวเกมมีรถค่อนข้างเยอะให้เราไปเลือกเล่นกัน แล้วก็โหมดต่างๆ ก็มีให้เราเลือกค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันสามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย ส่วนภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างที่จะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับผมไว้ก่อนเลยค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลยนะในสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Nas Extradas do Brasil 2023 นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมแนวขับรถบรรทุกที่อยู่ในของบราซิลนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับทำออกมาค่อนข้างจะดีเลยก็คือรถภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกขับได้นะครับแม้กระทั่งรถกระบะรถบรรทุก หรือว่าจะเป็นรถอะไรต่างๆที่เราเนี่ยสามารถขับได้ค่อนข้างเยอะแยะเลยทีเดียว แล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างใหญ่นะ ทำไปเล่นไปนะ map นี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเข้าไปอยู่ในตัวรถได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะสำหรับเกมนี้เนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมหรือว่าชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถอยู่แล้วมองหาเกมแนวขับรถ simulator อยู่ก็คือสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมเกมนี้มีชื่อว่า Jelly Car World นะครับสำหรับเกมแนว Jelly Car World เนี่ยจะเป็นเกมรถที่เล่นได้ง่ายเล่นชิวๆแต่ว่าจะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีอุปสรรคต่างๆ ให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะเหมือนกันนะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่มีไอเทมต่างให้เราเก็บแล้วก็ตัวเกมจะมีเสียงพากย์ที่มันจะฮามากๆนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์รถเราสามารถ custom ได้เองนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินมีด่านหลายด่านที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้มีใน PC แล้วก็มีใน Apple Arcade ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปสมัคร Apple Arcade แล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวเกม Jelly Car World นั่นเองนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Drift Car X Racing นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถที่จะมีภาพมองมุมสูงนะครับยิ่งเราเนี่ยหาเลือกรถมาตัวโหดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความเร็วที่สูงมากๆ ซึ่งตัวเกมจะเน้นในการ drift นะครับเข้าโค้งต่างๆนะเพราะว่าจะเป็นธีมของเกมนะครับยิ่งเข้าโค้งได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำคะแนนได้เยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็โค้งในแต่ละด่านค่อนข้างจะมีความยากแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละด่านเนาะ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ ค่อนข้างสวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพหมอกมุมสูงนะครับถ้าต้องการจะเล่นนะครับสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมมีชื่อว่า Edge Racer สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถสุดแฟนตาซีจากทางค่ายของ NetEase เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็น่าจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรต่างๆหรือว่ามีลูกเล่นอะไรต่างๆให้เราเนี่ยไปเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีรถที่ collab กันอยู่นะครับเยอะเหมือนกันแล้วก็ในแต่ละคันเนี่ยก็จะมีความสามารถในแต่ละสายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าบางตัวอาจจะเป็นสายความเร็วบางตัวอาจจะเป็นสายสนับสนุนก็มีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆมีอีเวนต์ต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันระบบการอัปเกรดระบบการแต่งรถหรือว่าระบบการจะเปิดรถก็มีหรือว่าจะเป็นระบบการเล่นกับเพื่อนก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกนี่ก็ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็สำหรับเกมนี้ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้ใครที่มาหาเกมแนวขับรถแข่งรถมาใหม่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Rally Horizon นะครับสำหรับเกม Rally Horizon นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถที่จะมีภาพกราฟิกค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดหลายโหมดให้เราไปเลือกเล่นกันนะอาจจะเป็นโหมดที่เป็นโหมดเล่นตาม quest เล่นตามภารกิจไปเรื่อยหรือว่าจะเป็นโหมดพิเศษที่เป็นโหมด drift นะครับแข่งกันก็มีเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นก็ได้ ส่วนรถภายในตัวเกมก็มีให้เราเลือกขับค่อนข้างที่เยอะ ด่านก็มีให้เลือกด่านค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีระบบสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปตามด่านด้วยเหมือนกันนะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะฮะสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถแล้วก็เป็นแนวออฟโรดด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Off Road 3 นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมขับรถที่จะเป็นแบบด่านทดสอบเพื่อทดสอบว่าเราเนี่ยขับขี่รถออฟโรดได้หรือไม่นะครับตัวเกมเนี่ยจะเล่นเป็นด่านเป็นด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวของรถต่างๆ มีให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับฝึกความท้าทายได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะมีด่านต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถตกแต่งรถได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ระบบการตกแต่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับแนว Simulator กันบ้างนะครับใครที่อยากจำลองเป็นเซลล์ขายรถนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Car Seller Simulator ก็เป็นเกมนึงที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีสนุกมากๆนะครับตัวเกมเนี่ยหลักๆนะครับก็คือเราเนี่ยต้องทำเกี่ยวกับการขายรถแล้วก็ขายให้ลูกค้าอย่างสุดความสามารถ แล้วก็ตัวเกมนี้จะมีรถต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่น หรือว่าไปเลือกขายกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีทั้งการไปซื้อ การปรับสีรถการปรับแต่งรถก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยเลยมากมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นเกมนี้กันได้นะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมรถที่ไม่ได้แข่งรถอย่างเกมที่มีชื่อว่า Forza Custom นั่นเองนะครับสำหรับเกม Forza Custom เนี่ยจะเป็นเกมภาคเสริมที่ลงให้ตัวของ Android นะครับแล้วก็ iOS นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องแต่งรถคันใดคันหนึ่งตาม quest ที่เขากำหนดให้ว่าแต่ละคันเนี่ยจะต้องแต่งอะไรบ้าง แต่ว่าในการแต่งเนี่ยไม่ได้แต่งเลยนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเรียงเหรียญเพื่อเอาอุปกรณ์นั้นมาแต่งรถให้สวยงาม ซึ่งเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เรียงเหรียญเอาอุปกรณ์แล้วก็มาแต่งรถให้สวยงาม ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นตาม quest ไปนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเล่นชิวๆได้ไม่ต้องคิดอะไรมากเน้นแต่งเน้นสบายๆก็ได้เหมือนกันนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวเกมนี้ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ 20 เกมแนวขับรถแข่งรถนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม